สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อบ้านทุ่งรถไถซิ่งนะครับ โดยวันนี้ ผมจะนำ วิธีปรับผานนะครับ มานำเสนอนะครับ ให้ความรู้ความเข้าใจกับ นักขับมือใหม่นะครับ นักขับนักไถมือใหม่นะครับ ที่กลับมาอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ ต้องการ หันมาทำเกษตรนะครับ โดยพื้นฐานของการทำเกษตรก็คือการเตรียมดินนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะมี ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ที่เก็บรถไถไว้แล้ว อยากจะลองขับลองใช้ดูนะครับ ผมบอกเลยว่ายุคโควิดตอนนี้รถไถเดินตามเนี่ยกลับมาเป็นราคานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนกลับมาทำเกษตรนะครับผม แล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ ถ้าได้เอารถไถตัวเนี้ย มาใช้ครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ามันใช้ยากใช้ลำบากนะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับ กลับมาอยู่บ้านนอกนะครับ แล้ว พอใช้รถไถครั้งแรกนะครับ ซื้อมาเนี่ยไปซื้อมือสองเข้ามานะครับ รถคันนี้ซื้อมือสองมา แล้วก็อุปกรณ์ผานก็ซื้อมือสองมา พอใช้แล้ว เหนื่อยครับ เพราะว่า ไถไม่เข้านะครับ ใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าไถไม่เข้า พอเราไถไม่เข้าเนี่ย เราก็จะมีอาการแบบนี้ครับ กดหาง พอกดหางแล้วก็ บางทีเข้าลึกเกิน พอเข้าลึกเกินทำยังไง ยกหางครับทีนี้ โอ้โห บางทีก็ยก บางทีก็กด บางทีไม่พอนะครับ เหมือนจะไถเข้า แต่ว่า หญ้าไม่ขาด เอา ลากไปเป็นพวงอีกทีนี้ ต้องทำไงทีนี้ ดันครับ โอ้โห โคตรเหนื่อยครับทีนี้ ทั้งยกก็เหนื่อยแล้ว ยังต้องมากดอีก ก็เหนื่อย ยังต้องมาดันช่วยรถไถอีก โอ้โห ดันไม่พอครับ ทำยังไงต่อทีนี้ มาแก้ มาดึงหญ้าออก มาแกะดินออก โอ้โห บางทีไถไม่ไปล้อจมกดถอยหลัง ถอยหลังแล้ว งัดดินขึ้นมาอีก ทีนี้ชิบหายบรรลัยเลยทีนี้ กลายเป็นว่ารถไถก็จม ก็ติดไถก็ไม่ไป ผมเจอปัญหาตรงนี้มานะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ ใช้รถไถได้แบบว่าเข้าใจในการใช้งานของมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะทำให้เราไถง่ายแบบผิดเบอร์เลยนะครับ แบบคนละเรื่องกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากวิธีตั้งรถไถนะครับตั้งผานนะครับ ผานเนี่ยมันจะมี2แบบหลักๆนะครับก็คือผานจานแล้วก็ผานหัวหมูนะครับ โดยส่วนตัวผม ก็ชอบนะครับหัวหมูแต่ว่าพอผมมาศึกษาตัวนี้ แบบเข้าใจแล้วผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับ โดยตัวนี้นะครับมันจะปรับได้4จุดนะครับหลักๆเลย4จุดส่วนหัวหมูมันจะปรับได้2จุดนะครับ หัวหมูจะปรับระดับความสูงของคอแล้วก็การกินลึกกินตื้นเท่านี้นะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวผานจานเนี่ยมันจะปรับได้4จุดนะครับ โดยหนึ่งนะครับมันจะปรับที่สลักคอออกตรงนี้เหมือนจะหลุดเดี๋ยวเราหาอะไรมาล็อก สลักคอนะครับมันจะทำ สลักคอเดี๋ยวอธิบาย หน้าที่ทีหลังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะชี้ก่อนว่ามีจุดตรงไหนบ้าง สลักคอ1ปรับ เกลียวคอ2นะครับ3ปรับเกลียว คัดท้ายนะครับหางเสือ แล้วก็จุดที่4ก็คือ ปรับตัวคัดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็อันดับแรกนะครับ ตรงนี้ทำหน้าที่นะครับ ปรับความสูงต่ำของหางนะครับ ของหางตัวนี้นะครับเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่า เวลาเราไถเนี่ย มันสูงเงี้ยมันจะเหนื่อยนะครับ ถ้าการไถที่ ผมถนัดนะครับก็คืออยู่ระดับประมาณนี้นะครับ เหนือเอวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับจะเป็นท่าที่พอดีนะครับสำหรับผม เมื่อกินขี้ไถแล้วทำการไถแล้วหางจะต้องอยู่ระดับประมาณเอวนะครับหรือเหนือเอวขึ้นมาหน่อยนะครับ จะพอดีสำหรับผมนะครับ <coughs> 2นะครับ ตัวนี้นะครับจะปรับเพื่อ ปรับองศาการกินขี้ไถนะครับการกินดินนะครับ ไถเนี่ยจะไถเข้าไม่เข้านะครับ อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไถแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้านะครับให้เราลอง ปรับเข้านะครับพอปรับเข้าปุ๊บเนี่ย จานมันจะตั้งนะครับ พอจานตั้งเนี่ยจานก็จะ กินนะครับ ถึงตรงไหนดินแข็งมากๆมันก็อาจจะ ขูดหญ้าให้ขาดได้นะครับแต่ว่าการปรับจานให้ตั้งเนี่ยจะทำให้จานกินนะครับ <coughs> 2การปรับ หางเกลียวหางนะครับ ไม่ใช่2หรือ3นะครับการปรับเกลียวหางตัวนี้จะทำให้กินลึกกินตื้นนะครับ บางจุดนะครับเรา จะต้องการกินลึกกินตื้นเนี่ยเราก็มาปรับตรงนี้ได้แต่ ตัวนี้นะครับควรจะทำให้ขันด้วยมือได้นะครับ สำหรับบางคนเก็บของเก่ามาใช้แบบว่าของ ปู่ย่าตายายนะครับรถจอดทิ้งไว้นานจะต้องมีการทำความสะอาดล้างเกลียวก่อนนะครับถอดมาทำความสะอาดล้างเกลียวมันจะทำให้ปรับมือได้นะครับหน้างานต้องปรับมือให้ได้นะครับ เพราะว่าหน้างานเนี่ยมันจะมีการปรับเรื่อยๆนะครับในสำหรับคนที่มือใหม่นะครับผมดิน แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน จุดที่4นะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือ ปรับให้จานนะครับ มันอยู่ลักษณะแบบว่า เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะแก้ยังไงนะครับอาการมันนะครับ โดยอาการหลักๆนะครับที่ผมเจอเลยก็คือ กินไม่เข้านะครับ พอสองพอกินข้าวแล้วจานขี้ไถไม่พลิกนะครับ โดยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้จะทำงานคู่กันเป็นหลักนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้ลองดึงตัวนี้นะครับ คลายน็อต2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผลักจานคัดท้ายเนี่ย มาทางซ้ายนะครับ มาทางซ้ายก่อน เสร็จแล้วไปลองไถดูครับ ถ้าไถแล้วดินมันยังไม่พลิกนะครับ ก็ค่อยมา ปรับตัวนี้เข้านะครับ ต้องลองปรับหานะครับสำหรับการไถครั้งแรกอย่าไปคาดหวังนะครับว่าคุณจะไถได้เป็นไร่ หรือ5ไร่10ไร่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับการไถครั้งแรกให้ปรับให้ผานเนี่ย กินดิน1เลยต้องกินดิน2เมื่อไถแล้วดินต้องพลิกนะครับปรับได้2อย่างนี้ มันจะง่ายนะครับ แล้วที่3นะครับก็คือปรับให้ หางไถเนี่ยอยู่ระดับเอวเท่านี้ครับผมมันจะ ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะครับทำงานได้นานขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับดิน ไถเบิกนะครับ ไถครั้งแรกไถฮุดเนี่ย หรือจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องไถตอซังอะไรเนี่ยผมจะใช้2อย่างครับไม่ผานหัวหมูก็ผานหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้ว ถ้ามาตรฐานมัน เขาจะเป็นผานอย่างนี้นะครับผาน2จาน ถ้าผาน2จานเนี่ยผมก็ใช้เหมือนกันครับแต่ว่าบางที นาผมเวลามันแห้งมามันจะแข็งมากครับผานหนึ่งเนี่ยจะไม่ผาน2เนี่ยจะไม่ค่อยเข้านะครับ ผมก็เลย ทำผานหนึ่งเอาไว้แยกแต่สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีผาน2อยู่แล้วก็ถ้าอยากใช้ผานเดียวก็แค่ ย้ายหางตัวนี้นะครับ ชุดนี้มาไว้ตรงนี้แทนนะครับ ก็จะเป็นผานหนึ่งได้เหมือนกัน แต่สำหรับผมไม่อยากย้ายครับ ผมก็เลยไปหา ซื้อของเก่ามาทำเป็นผานหนึ่งโดยเฉพาะครับ แล้วก็ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะตัวที่ตัดออกนะครับ มาทำเป็นผาน3ครับ ตัวนี้จะไว้เป็นพวนนะครับ ตัวนี้จะทำงานได้เร็วมากนะครับผมผาน3นี่ผมทำเองครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก ให้ผมช่วยดัดแปลงผานอะไรยังไงก็ ทักเข้ามาได้นะครับ หรือโทรมาถามได้ครับ หรือจะให้ทำให้ก็ทำได้เหมือนกันครับ การปรับแต่งตั้งผานนะครับผม หรือการต่อเติมผานนะผมทำได้ครับ แต่หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ลองไป ทดสอบกันดูนะครับ ช่วงนี้รถไถเดินตามโอ้โหเป็นราคานะครับ ผมก็ พอเข้าใจครับยุคสถานการณ์อย่างนี้ใครๆก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ ใครที่มีของเก่าอยู่แล้วก็ลองเอามาซ่อมบำรุงรักษาดูนะครับ ตัวนี้ถ้ามันติดอย่างนี้นะครับ อันนี้มันติดเพราะว่ามันไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะล้างเก็บแล้วก็ใส่จระบีนะครับ ถ้ามันติดมันฝืดก็ลองถอดมาใส่เขาเรียกว่าจระบีนะครับเนี่ยมันจะมีนี่ครับเนี่ยฝาเปิดอย่างนี้ครับใส่จระบีได้ครับ หรือบางตัวอาจจะมีที่อัดจระบีก็ลองอัดดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ โดย ผมยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรต่อนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมขออธิบายเรื่องการปรับตั้งผานก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยาก ให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ผมจะได้ นำเสนอในสิ่งที่ คนอยากจะดูนะครับ แล้วก็สิ่งนั้น <laughs> ก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ผมก็จะทำให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเกี่ยวกับเรื่องรถไถนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม